โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2440 ณ ตำบลบ้านทุ่ม ชื่อโรงเรียนขอนแก่นชาย 2 ปีต่อมาได้ย้ายมาที่วัดธาตุบ้านเมืองเก่า และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงเรียนวัดธาตุวิทยาคาร จากนั้นในปีพุทธศักราช 2458 ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นสมัยนั้น ได้ย้ายโรงเรียนมาที่ตั้งณปัจจุบัน และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนขอนแก่นวิทยาคาร ต่อมาในปีพุทธศักราช 2470 จังหวัดขอนแก่นและมณฑลอุดรได้ขอพระราชทานนามโรงเรียน และด้วยสายธารแห่งพระเมตตา พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามโรงเรียนลงมาเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2470 ว่า โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนตั้งอยู่เลขที่ 58 ถนนกลางเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น บนเนื้อที่ 22 ไร่ 2 งาน 33 ตารางวา มีอาคารเรียนทั้งหมด 11 หลัง และอาคารประกอบจำนวน 4 หลัง โดยมีวิสัยทัศน์คือ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน สถานศึกษาคุณภาพพิเศษ ที่เป็นเลิศทางวิชาการ ต้นแบบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่อาชีพ ปรัชญา สุวิชาโนภวังโหติ ผู้มีความรู้ดีเป็นผู้เจริญ ค่านิยม มีความรู้มีจรรยารักษาชื่อเสียง วัฒนธรรมองค์กร มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ สีประจำโรงเรียน ชมพูหมายถึงความรักความอบอุ่น ฟ้าหมายถึงความร่าเริงแจ่มใส เหลืองหมายถึงความมีอิสระเสรีภาพทางวิชาการ พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธสุวรรณมหามงคล ตราประจำโรงเรียน เป็นรูปคบเพลิงเปล่งรัศมีหมายถึงแสงสว่างแห่งปัญญา อักษรย่อของโรงเรียน ขก โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ภายใต้การนำของดร.ศักดาเดชทาซ้าย ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้ง 4 ท่านดังนี้ นางชุรีพรนาเลา รองผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการ นางลักมณีแสงสุพิน รองผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ นายธนัทถากุลธเนศ รองผู้อำนวยการกลุ่มกิจการนักเรียน นายณัฐพงษ์พลฤทธิ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มแผนงานและงบประมาณ
โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน เข้าร่วมโครงการโรงเรียนอุปถัมภ์ครอบครัวอุปถัมภ์ตั้งแต่ปีการศึกษา 2552 จนถึงปัจจุบัน มีนักเรียนจากภาคใต้ที่เข้าร่วมโครงการรวมทั้งสิ้น 34 คน เป็นชายล้วน โดยปัจจุบันมีนักเรียนที่อยู่ในโครงการที่กำลังศึกษาอยู่จำนวน 2 คน การบริหารจัดการและดำเนินโครงการ โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการในด้านต่างๆ เพื่อดำเนินโครงการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีคณะผู้บริหาร ครู และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมเป็นกรรมการ ด้านการจัดหาที่พักอาศัยให้แก่เด็กนักเรียนในโครงการ ทางโรงเรียนได้จัดหาที่พักอาศัยที่สะดวกต่อการเดินทางของนักเรียน และมีความปลอดภัยภายในเขตระยะห่างจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนไม่เกิน 1 กิโลเมตร การจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ได้จัดให้นักเรียนในโครงการได้ศึกษาเล่าเรียนกับนักเรียนตามหลักสูตรปกติของโรงเรียน ทั้งสายวิทย์คณิต และสายศิลปภาษา รวมทั้งได้สนับสนุนการเรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ จัดที่เรียนเสริมหลักสูตรหรือการเรียนเสริมพิเศษให้กับนักเรียนในโครงการ จัดหาชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียน และจัดให้นักเรียนในโครงการที่มีผลการเรียนดีได้เข้าเรียนในห้องเรียนพิเศษ เข้าฝึกนักศึกษาวิชาทหารที่มณฑลทหารบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์ ขอนแก่น จัดการเรียนเสริมหลักสูตรภาษาอังกฤษที่สถาบัน ECC นอกจากนั้นยังได้จัดติวเข้มเนื้อหาวิชาการต่างๆ และจัดติวโอเน็ตให้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโครงการ เพื่อเตรียมตัวเข้าเรียนต่อระดับอุดมศึกษาต่อไป การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทักษะตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้จัดให้นักเรียนในโครงการได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กีฬาสีภายใน งานกาชาด งานไหม และประเพณีผูกเสี่ยว งานเกษตรภาคอีสาน ณ อุทยานเกษตร คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นำนักเรียนในโครงการและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้และวัฒนธรรม ที่พระธาตุขามแก่น อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น กิจกรรมจิตอาสา ณ สถานสงเคราะห์เด็ก บ้านแคนทอง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ณ โรงเรียนการศึกษาคนตาบอด ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ณ บ้านพักคนชรานักบุญโยเซฟ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมแสดงความสามารถเนื่องในโอกาสต่างๆ ได้แก่ พิธีไหว้ครู วันต่อต้านยาเสพติด วันสิ่งแวดล้อมโลก วันสุนทรภู่ ห้องเรียนสีขาว แห่เทียนเข้าพรรษา ประกวดมารยาทไทย รณรงค์แยกขยะ วิ่งมาราธอน และเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน การวัดและประเมินผลโครงการ ได้จัดให้มีคณะกรรมการเพื่อติดตามและประเมินผลโครงการ รวมถึงผลการเรียนของนักเรียนในโครงการ และได้จัดทำรายงานผลการเรียน แจ้งให้แก่โรงเรียนต้นสังกัดของนักเรียนทราบอย่างสม่ำเสมอ การจัดทำรายงานผลการดำเนินงานโครงการ โรงเรียนได้มีคำสั่งมอบหมายให้ครูผู้ดูแลนักเรียนในโครงการ เป็นผู้จัดทำรายงานผลการดำเนินงานโครงการ เพื่อเสนอต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตามลำดับ โรงเรียนยังได้ติดตามความก้าวหน้าของการเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาของนักเรียนในโครงการ พบว่านักเรียนทุกคนสามารถสอบเข้าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาได้ทุกคน จากผลการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนอุปถัมภ์ครอบครัวอุปถัมภ์ที่ผ่านมา ทางโรงเรียนได้ให้ความสำคัญต่อนักเรียนในโครงการอย่างใกล้ชิด โดยคำนึงถึงความปลอดภัย การดำเนินชีวิตและการศึกษาเรียนรู้ทั้งในด้านการศึกษาวิชาการ การเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ และการศึกษาวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยจะให้การสนับสนุนโครงการด้วยดีต่อไป